ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับนะครับ
เจอกันอีกแล้ว
เจอกันอีกแล้วนะครับผู้จัดการเล็กและนักกมลการยางนะครับ
ครับผม สีใหม่
สีใหม่เลยนะครับ ตัวนี้รถคันนี้เป็นรถของผู้จัดการเล็กเองเลย
เอ้าเหรอ
ก็แต่งรถให้กับลูกค้ามาเยอะมากเลย แต่ตอนนี้เราแต่งของเราเองโอ้โหก็นั่งปรึกษากันไปปรึกษากันมาคุยกับนักกมลไปคุยกับนักกมลมาตอนแรกก็จะทำเท่านี้แต่ไปไปมามาโอ้โหมันจะต้องเติมเพิ่มเติมเพิ่มเติมเพิ่ม
อ๋อ อ่ะ ครับ ครับ อ่ะถูกต้องครับ ถ้าจะให้สวย
นักกมลก็แนะนำ
ผู้จัดการเล็กต้องแต่งแล้วก็ไปให้ลูกค้าดูที่โชว์รูมนะฮะ
ครับผม
แล้วก็ ทำรถลูกค้ามามากมายก่ายกอง
ครับผม
ถึงทำรถตัวเราเองบ้างก็ยังเลือกของที่ดีมีคุณภาพ
ของที่ดีมีคุณภาพคันนี้นะครับเป็นสีน้ำเงินแต่ว่าผมจะเรียกว่านับเงินนะนับเงินนะนับเงินนะนับเงิน
ครับผม อ๋อนับเงินนับเงิน
แล้วก็ดูที่ฝากระโปรงนะครับนะ
ครับ
ไอ้คันนี้ผมใช้ชื่อเรียกว่าเจ้าแชมป์
ครับผมเจ้าแชมป์
เพราะว่า ผมกวาดรางวัลมามากมายเลยนะครับอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับ
ครับ
ปีที่แล้วก็ที่หนึ่งของประเทศนะครับปีนี้ก็รักษาแชมป์ได้แน่นอนนะครับก็เรียกว่าเจ้าแชมป์แต่ทีนี้
ครับ
เราแต่งอะไรบ้างนั้นเน่ยเรานั่งคุยกัน
ครับ
นักกมลอธิบายเลยครับ
วันนี้ผมให้ผู้จัดการอธิบายแทนผมดีกว่า
ได้เลยได้เลยได้เลย
ครับผมได้เลยครับผู้จัดการ
อย่างแรกเลยนะครับผมต้องการรถนะครับเพราะว่าเครื่องยนต์ตัวนี้คือเครื่องยนต์ 1.9 นะผมต้องการ feeling ของ 1.9 นะครับแล้วก็เอามาเติมแต่งทีนี้
ครับผม ครับ
เมื่อได้รถ 1.9 แล้วเนี่ยสิ่งต่อมาก็คือผมก็ต้องเลือกล้อแล้ว
ครับผม
อันดับแรกเลยคือเครื่องยนต์ 1.9 150 แรงม้า
ครับ
ผมเลือกล้อเบาก่อนเลย ล้อเบาก็คือมาคุยกับนักกมลล้อเบาก็จะมี งานไทยที่ผมชอบที่สุดตอนนี้ก็คือเป็นของ
เลนโซ่
เวนนอม
เลนโซ่เลนโซ่ครับเลนโซ่
เลนโซเวนนอม ก็มานั่งคิดดูว่าเอา 5 หรือ 6 ดี
ครับผม
สรุปก็คือจบที่เวนนอม
ใช่ครับ
5นะครับเวนนอม 5 ลายมันสวยมากเลยนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ลายสวยก็คือดำนะครับแล้วก็ตัดแดง
ครับผม
และอีกอย่างคือเป็นล้อเบาก็คือ flow forming
ใช่ครับ
น้ำหนักมันเบามากนะครับก็จะไม่กินน้ำมันนะครับ
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
ต่อมาก็คือผมเลือก ยางนะครับ
ครับ
ยางก็คือผมเลือกเป็นโยโกฮาม่า
AD08
AD08 ก็คือยางญี่ปุ่น
โอ้โห
265 60 18 เพราะได้ข่าวมาว่าถ้าเกิดในสนามแข่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะต้องเป็นโยโกฮาม่า
ครับผม ครับผม
มันเกาะถนนดีมันหนึบดี
ครับผม
แล้วในเรื่องของถ้าผมต้องการขับรถเร็ว ผมก็จะเลือกการโหลดซึ่ง step ของน้าเนี่ย
ครับ
ปกติก็คือหน้า
ครับ
1.5 หลัง 2 แต่ตอนนี้ผมต้องการที่จะเตี้ยกว่าเดิมนะครับเพื่อคุมในเรื่องของความเร็วแล้วก็
อืม อืม
เรื่องการจัดทรงให้มันสวยก็คือ
ครับผม
ข้างหน้าเนี่ยผมก็โหลดไปบอกน้าเลยว่าน้าผมขอหน้า 2 นิ้ว
ครับผม
ข้างหลังก็คือขอ 3 นิ้วแล้วก็โช้คเนี่ยผมเลือกก็คือเป็น
ครับผม
Profender
ครับผม
Queen Series
ครับผม
ปรับ 16 ระดับ
ครับ
ข้างหลังก็คือเป็น Piggyback ปรับ 8ใส่
ครับผม
สปริงโหลดเรียบร้อยเลยนะครับ
ครับผม คือเอาพูดง่ายๆว่าเอา feeling คือเอาทรงเหมือนรถผมเลย
ครับผม
ทั้งหลังคือปกติเราจะโหลดให้ลูกค้า2นิ้ว
ครับผม
แต่ผู้จัดการบอกว่าเอาเหมือนผมได้ไหม
เอาเหมือนน้าเลย
เอาเหมือนผมได้ครับก็คือเราใช้สปริงตัวที่เราโหลดครับคือตัดลงไปอีก1นิ้วครับ
ครับผม ครับผม ครับ
ก็คือตัดมาปุ๊บ นี่เลย fitment จะได้แบบนี้เป๊ะเลยครับแบบเป๊ะเลยครับ
เป๊ะเลย
แต่จริงๆแล้วครับผู้จัดการ ถ้าเราเบื่อนะฮะ
ครับผม
เราเบื่อแล้วว่ามันเตี้ยไปมันเบื่อปุ๊บก็แค่ซื้อสปริง
ครับผม
สปริง2นิ้วมาใส่ใช่ไหมสปริงเดิมก็ขายได้
ครับผม ครับผม
สำหรับคนที่ชื่นชอบ ชอบ fitment แบบนี้นะครับ
ครับผม
หน้า2หลัง3นะฮะ
ครับ
ก็ไปดูได้ที่สยามซิตี้
ครับ
นี่เลยครับก็จริงๆแล้วผมบอกได้เลยว่าถ้าเป็นสีน้ำเงินนะสีดำมันแม่งโคตรเข้าเลย
มันตัดกับอะไรดีนะ คิ้วล้อ
คิ้วล้อดำครับแล้วก็มี
คิ้วล้อดำ
อีกหนึ่งชิ้นครับตัวนี้เลย
ไปดูด้านหลังครับมีชายล่างด้วยครับ
เป็นชายล่าง
ชายล่างก็คือตัดกันดีกับชายล่าง F1 ของนักกมล
นี่เลยครับ ครับผม
นะและที่สำคัญนะ
ครับ
รถคันนี้ก่อนจะมาหาน้าเนี่ย
ครับ
ผมได้ติดฟิล์มคุณภาพสูงเลย
เอาฟิล์มเหมือนผม
ฟิล์มเหมือนนักกมลเลย
ฟิล์มใสนะ
ฟิล์มใสสีเขียว SCV 999 ของ
โอ้
Ultimate Film นะครับ
ตัวนี้นะ
แล้วก็ผมติดฟิล์มเสร็จใช่ไหมนะ
ครับ
ก่อนที่ผมจะมาหาน้าเนี่ยผมไปจอดตากแดดเลยเพราะว่าต้องการให้น้ำยาฟิล์ม
ครับ
นะครับกับตัวเนื้อฟิล์มสมานกับกระจก
ครับ ครับ
แล้วผมก็ขับรถมาเฮ้ยจอดตากแดดนะไม่ร้อนเลย
ครับ ไม่ร้อนเลยเหร
โอ้โห
อนี่ครับก็เป็นฟิล์
ประทับใจมากเลยครับ
มที่มีคุณภาพครับคือฟิล์มที่
ครับผม
น้าใส่หรือว่าผู้จัดการเล็กใส่นะฮะคือพูดง่ายๆว่าฟิล์มพวกเบนซ์
ครับผม
BM ใส่เลย
ครับผม
เพราะฉะนั้น คุณภาพแน่นอนครับถึงจะทุกคนจะเห็นใสแบบนี้ครับแต่การร้อนได้
ครับ
99% ครับ
ตอนแรกผมก็นึกว่าไอ้ใสๆแบบเนี้ยมันจะกันความร้อนไม่ดีที่ไหนได้ผมขับมาโอ้โห
ครับ ครับ
ไม่ได้ร้อนอย่างที่คิดเลย
เย็นฉ่ำ
เย็นฉ่ำเลยครับ
ครับผมโอ้โหหล่อมากเลยครับนี่เลยครับก็ใครที่มองหาตัวสีน้ำเงินตัวใหม่นะครับก็มองดูเป็นแนวทางนะครับแต่ว่าผมว่าถ้าเป็นสีดำสวยแน่นอน
หล่อไหมครับ ครับผม ครับ ครับผม
ครับผม วันนี้
ครับ
ภูมิใจ
ภูมิใจเลยครับเพราะว่าเราแต่งรถให้กับลูกค้ามาเยอะมาก และเราก็การันตีเลยว่าเราแต่งรถให้กับลูกค้ามาเราชอบ
ครับ
แล้วเวลาเรามีรถเราก็ต้องแต่งรถเองพอเราแต่งปุ๊บเนี่ยก็ไม่ลืมก็คือว่าสำนักแต่งที่มีชื่อเสียงก็คือนักกมลเนี่ย
ครับผม
เราก็ขึ้นชื่อแล้วเราก็ผูกโปรโมชั่นไว้กับนักกมลนะครับเพราะว่าถ้าลูกค้านะครับทุกท่านที่สนใจนะครับอยากจะแต่งแบบนี้นะครับก็สามารถติดต่อมาได้ที่
ครับผม ครับผม ครับ
Facebook ของ Isuzu สยามซิตี้ทุกสาขานะครับ
ครับผม
เราจะมีที่ปรึกษาการขายคอยคิดโปรให้และโปรเนี่ยก็คือผูกไว้กับ ของแต่งด้วย
ครับผม
ของแต่งเนี่ยเป็นแสนเลยนะครับ
ครับผม
และราคารถก็คือเป็นล้านแต่ใช้เงินออกรถประมาณ150,000ไม่เกินนี้
ครับผม อุ้ยถ้า150,000ได้แบบนี้เลยครับ
ได้แบบนี้หมดเลยครับ
โอ้โห
ไม่เกิน 150,000ได้แบบนี้หมดเลย
ครับผมครับผม
นะ
ก็เป็นแนวทางในการแต่งนะครับหรือว่า
ครับผม
ใครที่จะดูรถหรือว่าจะดู fitment รถดูทรงรถนะครับไปที่สยามซิตี้นะ
ครับผม ครับผม
ลำลูกกาครับผู้จัดการเล็กจอดอยู่ที่โชว์รูมทุกวัน
ครับผม จอดอยู่ที่โชว์รูมครับ
ครับผม สำหรับวันนี้
ครับผม
ภูมิใจก็ ยินดีกับผู้จัดการเล็กด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับนะขอบคุณมากครับต้องขอบคุณนะด้วยที่เราช่วยกันคิด
ครับผม ครับผม ครับ
ช่วยกันสร้างแล้วก็ได้รถ ของความภาคภูมิใจมา
ครับผม
ก็เจ้าแชมป์คันนี้นะครับก็คือจะเป็นรถประจำกายของผู้จัดการเล็ก
ครับผม
ต่อไปนะครับ
ครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับหรือว่าผู้จัดการเล็กจะแต่งอะไรเพิ่มเติมแล้วเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูครับกับสีน้ำสีเงินสีน้ำเงิ
ครับ มาอัปเดตให้ดูครับผม นับเงินนับเงิน
นอ๋อสีนับเงินครับอ๋อ
ชื่อนับเงินครับนับเงิน
สีนับเงินครับครับผมก็ฝากไว้ด้วยครับวัยรุ่น
ครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ